นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสมมาสัมพุทธัสสะขอเจริญพรสุขแด่ท่านพุทธศาสนิ กระสนออกตอนหยาดโยมยิ่งสายน้อยไงถูกทานสามต่อไปนี้จะได้ก้าวเรื่องนรกสวรรค์ให้ท่านทั้งหลายได้หูได้เข้าใจไว้เพื่อจะได้เว้นไปทางไปนรกแล้วจะไปประพิตปฏิบัติตน เพื่อมุ่งหน้าไปสู่สวรรค์และนิรภัยอันเป็นยอดาัตนาของมวลชนทั่วไปดังภาษาบาลีที่องค์สมเด็จพระสัมมาสมัสมพุทธเจ้าทรงตัดไว้วาา่าภาคัเมเก อุปาสันตินียละยังปะปะกามิโนสักังสุขติโนยันติปรินิพันติอานาสวะแหวาสัตว์ทั้งหลายที่เกิดในขันธหรือทองเมผูมิกรรมอันละมมกยอมไปเกิดในนรก คนที่มีกรรมอันดีก็ย่อมไปเกิดในสวรรค์ผู้ที่สิ้นอาสาวะอิเลสยอมไปนิราพานหมายความว่าผูกกระทำบาปกรรมอันส่วนซามีคาสัตว์ตัดสีวิตเป็นประจำบ่มีการกินการทานแต่อย่างใดนั้นจัดเป็นกรรมอันลาโมก ผู้ทำบุญคือให้ท่านหักษาสินเป็นประจำผู้นั้นจัดว่าทาำกรรมอันดีผู้ที่หักษาสินหาเป็นเนื่องเนตรสินแปดหรือสินอุโปโสตตลอดสินสิบสินสองร้อยสาเจ็ดเป็นประจำแล้วปฏิบัติตามทางสายกลางคือองค์มากแระการ องค์มแปดประการได้ยกเข้ามาเป็น,อออนสามขอนสามขัญคือสีละขันสามาธิขันปัญญาขันสามขันที่เข้ามานีเพื่อกำจัดเกล็สามขันอันมีอยู่ในตัวบุคคลทั่วไปคือหนึ่งวิติกรรมาเลศ แมนศีลาขันกำจัดสองปาริยุทธากิเลสแมนสมาธิขันกำจัดก่อนสามอนุสัยกิเลสแมนปัญญาขันกำจัด เมื่อกำจัดกิเลสได้สิ้นแล้วท่านผู้นั้นจะเป็นพระอรหันต์คือผู้สิ้นอาสาวะากิเลสยอมปาลีนิพพานดังนี้ต่อไปนี้จะได้บรรยายเรื่องขันทั้งสามที่กำจัดกิเลสสามขันธสามขันตอนที่มีอยู่ในตัวบุคคล ให้แก่ทานทั้งหลายได้ทราบเพื่อจะได้ป,ดดปฏิบัติตามกำลังศรัทธาปัญญาของทานภูมิครพ่อใจในด้านธรรมะองค์มแปดนั้นก็คือหนึ่งสัมมาทิฏฐิและสัมมาสังกัปปะสององนี้จัดเป็นปัญญาขันธ์สองสัมมาวาจาสัมมากัมมันตา สามอาสีวน้จดเป็นสีละขันธ์สามสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธินี้จัดเป็นสมาธิขันธ์สีละขันธ์กำจัดวิติกรรมกิเลสวิติกรรมกิเลสกิเลสย่างหยาบที่แสดงออกทั้งกายมีคาสัตว์ลักทรัพย์ ทำมิสาจานอกใจสามีพันละยาะเป็นต้นสแสดงออกทั้งว่าจาเสีนเบาตัวเบาสอเสีย,ยดตีสินนินท่าคนอื่นอันหาประโยชน์บอด้ปล่อยดาก้าวคำหยาบซาอันนี้เป็นศิลกําจัดเป็นาขันธ์ทีนึ่ง ขอขอปานิยุทธากิเลสกิเลสปันกลางที่เกิดขึ้นอยู่ภายในจิตใจของผู้ทุสน้นคืออภิชาคิดจากในวัตถุเขาของสาบสินเงินคำของผู้อื่นมาเป็นของตนโดยบอสอบทำคิดแผลาน่วบาทอาคาจองเวนแก่คนอื่น เมตตาธิตฐิมีความเห็นผิดจากทำนองของธรรมสามขอ,อนี้แมนสมาธิกำจัดอนุใสกิเลสท,ที่ละเอียดที่นอนนิ่งอยู่ในใจเหมือนดังฝุ่นดะอองทุลีหรือขีต,ตมที่นอนอยู่ก้นกระโลง นามหรือคูนั้นมีสามมีเจ็ดประการคือหนึ่งกามมราคะนุสัยอานุสัยคือกำนัดยินดีในกามสองภาวะราคานุสัยอานุสัยคือความยินดีอยู่ในภพ สามปฏิฆาโนใสัอานุยนัยคือความยินดีความโกดเครื่องสีมานานุใสอานุใสคือความกระด่างมานะถือตนถือตัวว่าตัวดีตัวหูกว่ามูคนอื่นหาทิฏฐานอสนุใสอนุัยคือทิฏฐิความเห็นผิดจากของธรรม หกวิจิกิจสาอนุสัสอนุสัยคือความดังเลสงสัยคือจิต่มีมรัทธาสือมมันในพางระพุทธศาสนาเจตวิสาอนุัสอนุสัยคือโมหะความหลงความบ่หูสภาพหรือความเห็นตามความเป็นจริงของสังขารอนุสัยกิเลทังเจดนี้พระโสดาบันกำจัดใดคือ สองทีข่ขีทิฏฐานุัยวิจิกิสานุัยภาสกิทาคามีก็กำจัดได้คือกับภาโซดาบันแล้วยังทำปฏิฆานุใสความโกรธเครื่องให้เบาบางลงพาานาคามีกำจัดได้หาขอคือกามราคานุใสปฏิฆานุใสมานานุใส ทิฐานุสัยเดวิจิกิจธานุสัยส่วนพระอระหันต์กำจัดใดทั้งหมดทั้งเจ็ดขอขอ,อนี้เอื่นว่าสินอาสวากิเลตยอมถึงพระนิรพานทั้งมีชีวิตแต่สินชีวิตไปว่าองค์มากแปดนี้ กามจัดกิเรสได้ส่วนโดยสิ้นเซึ่งสำหรับฐานภูมิปรมิแกะกะและประพฤติปฏิบัติองค์มรรคทั้งแปดได้ครบกอร่อจักสำเร็จถึงพานิพานตามที่กล่าวมาแล้วบัดนี้จะได้กล่าวถึงมหานโรคแปดแต่หมอหรือแปดขุมซึ่งเป็นที่อยู่นายนิยบันจับตัวสัตว์นาลกเผาไฟทั้งเป็น ไฟใหม่ล่ากุมโมททั้งตัวใหม่ล่ามเข้าไปตามเทาววาันทังเก้าได้ทรมานอยู่นั้นจนหอดสี่พันปีในนรกจึงหมดกรรมหามาหาโลลูวะนโลกมีอายุยืนแปดพันปีเท่ากับ 66โกฏสามล้านหาแสนหามื่นสองพันปีในเมืองมนุษย์การทรมันสัตว์ในนรกคุมนี้แม่น่นายนิยบาลจับสัตว์นรกเผาทั้งเป็นเหมือนกับโลลูวะนานรกแต่หลายกวัวสองเท่าสัตว์นรกได้เสวยถุกขเวินาอย่างมหาศารเป็นเวลานาน,านจนครบแปดพันปีจึงหมดกรรม โอกโจละตาปณะน,ะนาโลกมีอายุยืนหนึ่งมื่นหกพันปีเท่ากับสี่ลอยสามสิบกูดแปดล้านสี่แสนหนึ่งมื่นหกพันปีในเมืองมนุษย์การทรมานสาตวนาโลกกุมนี้เหมือในในิยาบาลเอาเหล้าเล็กเสียบแท่งตึงใบเหมือนดัง่าน ตึงนังวัวตากแดดไดเสวยทุกเวทนาอย่างมหาศาลจนครบหนึ่งมืนหกพันปีในนาโลกจึงพ้นกรรมเจ็ดมหาตาปณะ,ะนาลกมีอายุยืนขึงอันตรากาบบสัมาราตับตัวเลกไดการกระทํำทรมานสัตนาโลกคุมนีิเมนนินาีินานีินาน นายนิรัญบาลบังคับให้สัตว์นรกทั้งหลายขึ้นผู้เขาเด็กลูกเป็นไฟเมื่อสัตว์นรกขึ้นถึงยอดผู้เขาแล้วลมกรรมาวิบาก็พัดให้สัตว์เหล่านั้นตกลงมาเสียเปล่าเหล็กพร้อมทั้งไฟใหม่เผาร้นอยู่ไก่จะตายแล้ว แต่ก็บาตายด้วยกรรมวิบาจองไว้แล้วบังคาปาขึ้นผู้เขาเล็กแดงนั้นอีกครั้งจนหอดจอมผู้แล้วล้มนั่มก็ผาตกลงหนาเสียบลาวเด็กอีกเป็นอย่างยิ่งอันนั้นได้เสวยทุกเวทนาอยู่ตลอดเวลาจนครบเครื่องอันตลาลกาบของนรกคุมนี้จึงพ้นกรรม แปดนะโลกขุมที่แปดมาอาเวจีหรืออาเวจีแปลวา่าบอมีระวางอยู่คือเผาร้่นไฟเผาร้่นสัตว์นโลกนั่นอยู่ตลอดเวลาผูกกระทำกรรมอันตรายกรรมอานันตาริยกรรมอันกรรมนักที่สุดเส้นขาพอขาแม่ขาพระอรหันต์ทำลายพระพุทธเจ้าให้เลือด ให้เลือดลุดฮิตโอสำเลือดแลอยุยงให้สรงแตกกันเป็นสองฝ่ายผู้นั้นันจึงไปตกมาอาเวจีน่าโรคุมนีเสนพระเทวทัตทำให้พระบาทของพระพุทธเจ้าสำเลือดของสาตร์ผู้กระทำกรรมอันละมกตันมาแจ้งแก่ทานพุทธศาสาพ,พุทธมามากะออกตอนนานหยาดยมทั้งหลายทราบคือ หนึ่งสัตวนานรกอ,อยุสัตว์นาโรกคุมนียืนห่ารปีแต่หนึ่งวันนาในนรกนี้เท่ากับ1นึ่งแหมพันปีในเมืองมนุษย์การทำทรามานสัตว์นรกคุมนีแมนาน,นาณนีนาบานเอาหอกดาบฟาดฟันเสียบแท่งสัตว์นาโรกเหล่านั้นอยู่ตลอดเวลาไกลไกลจะตายแต่บ่ตายด้วยกำจองไว้ ทรมานอยู่จนครบห้ารอยปีในนรกคุมนี้จึงหมดกรรมสองกาลสุตนาโลกสัตนาโลกคุมนี้มีอายุยืนหนึ่งพันปีเท่ากับหนึ่งนานลาศสองแสนเก้าหมื่นหกพันปีในเมืองมนุษย์กาณาทรมานถูก การทรมานทุกในนรกคุมนี้แม่นาน,ายนิยาบาลจับเอาสัตว์นรกนอนไว้ติดสายบรรทัดเล็กแดงใส่แล้วเอาแขวนทาอากตามเสน้นบรรทัดนั้นหรือเอาเลื่อยเลื่อยแล้วตัดเป็นทอนเหมือนกับทอนไม้ถากไม้และเลื่อยไม้ไกลจะตายแล้วก็บ่ตาย ยอนกำจองไว้ทรมานทนทุกข์อยู่ตลอดเวลาจนครบอายุหนึ่งพันปีในนรกจีหมดกรรมงามเชิงจหมดกรรมสามสังคตะน้าโลกมีอายุสองพันปีซึ่งเทียวกับหนึ่งโกศสามแสนหกหมื่นแปดพันในปีแปดพันปีในเมืองมนุษ แต่หนึ่งวันในนาโกขุมนี่เป็นนาสิบสีโกดปลายสีล้านปีในเมืองมนุษย์การทรมานสัตว์นาโกขุมนี่แม่นาผู้เขาเด็กลูกเป็นไฟโบสถสัตว์นาโกบทแล้วบทอีกเหมือนดังฮ้งหอ กะดูสินหนังสาดในนารกคมนี้จะเปื่อยเป็นผงเหมือนขับกระแป้งตายแล้วเกิดอีกทรามานอยู่อย่างนี้จนครบสองพันปีในนรกจึงหมดกรรมสีโลโลุวะนรกมีอายุยืนสี่พันปีเท่ากับแปดกูด สามละหนึ่งแสนหาพันปีในเมืองมนุษย์การทรมานสัตว์ในนรกขุมนีแมนก็ไปตกอาเวจีนรกขุมนีอายุสัตว์ในอาเวจีนรกนี้ยืนหนึ่งอันตร,รยายกับการทรมานสัตว์นรกแมนให้ยืนอยู่แผ่นเล็กแดงลุกเป็นไฟ อีกแผ่นเหล็กแดงหนึ่งแนผะ่นปกหัวไวแล้วว่าแขนออกตอกตะปูใส่มือทั้งสองเบื้องแดดตีนสองเบื้องติดกับฝ้าเล็กตาปูใหญ่ทอลำตาลส่วนนาวันเดือนปีหนะ้าโลกนี้เง้ยวน่านเดือเกินบอคือปีในมนุษย์ฐานับตั้งจากพระพุทธเจ้าปณิพนินพาทธ์ใด สองพันหาร้อยกว่าปีถ่าไดเวลาอาวิจีนาโลกจละไเพียงแต่เศ้าหาวันเท่านั้นถามว่าเนืองอันนาสามาหนึ่งอันตรายกับนันนับปามบอดายจนถึงหนึ่งอันตรายกับในอาวิจีนาโลกย่ำได้ พาเทวาทัตจึงผนจากอาเวจีนโรกเวลานันเดเรื่องนรกยังมีหลายดังแจ้งอยู่ในคัมภีรอุป,ปาลิปนาตอัตถกถาอังคุตตานิกายขอจบไปโดยสังเขตเท่านี้ลำรับต่อไปจะได้กล่าวถึงเรื่องเทวาภูมสวรรค์หกสันอันเป็นที่อยู่ของบุคคลผู้คนขวายการทาบุญในเมืองมโน์ เมื่อรับค่างินสิ้นชีวิตแล้วได้เมื่อเกิดเสวยสุขในที่นั้น